ดูดวงครึ่งปีหลัง สิบสอง นักษัตรในปี สองห้าหกเจ็ด ของคนเกิดปีมะโรงครึ่งปีหลังต้องอธิบายแบบนี้ว่า ปีมะโรงครึ่งปีหลังนี้เป็นปีที่ค่อนข้างใช้ชีวิต ในการงาน การกิน การอยู่ ที่ค่อนข้างเหนื่อยและหน่ายและเบื่อกับการ ใช้ชีวิต ไม่ว่าการงานการทำมาหากินอะไรก็ตามค่อนข้างท้อและเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่มาก ทำให้รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายกายสบายใจ ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ในการใช้ชีวิต ขอให้ ประคองตัวเองไว้ด้วยสติเข้มแข็ง เพราะว่าครึ่งปีหลังของคุณจะไปค่อยๆดีตอนปลายปีของธันวาเป็นต้นไป เรื่องสุขภาพกับการเงิน ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ อยากให้ประคับประคองเรื่องการเงิน การใช้จ่ายให้ระมัดระวัง ไตร่ตรองก่อนใช้จ่ายทุกครั้ง เรื่องสุขภาพก็อยากให้ใส่ใจดูแลสุขภาพให้มากยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาสุขภาพเรื้อรังภายหลัง การกินอยู่แบบง่ายๆไม่ค่อยหวือหวา ทำให้คน เกิด ปีมะโรงต้องเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ประคับประคองตัวเองไว้ แล้วทุกๆอย่างจะค่อยๆเริ่มดีขึ้น ในช่วงปลายปีเป็นต้นไป สวดมนต์ไหว้พระ ส่งบุญให้กับตัวเองเข้มแข็งแล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับปีมะโรง